สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะครับสิครับเนาะ EP นี้ก็จะมาตอบเรื่องพี่ชัยชัยชาแนลนะครับหรือแป้งล่ำ ที่ใครๆหลายคนก็รู้จักกัน ในประเด็นที่ผมเข้าไปหาชัยชัย นะ สุดท้าย พยานก็งับจนได้ สุดท้ายก็งับจนได้ครับพยานก็งับจนได้ เห็นไหมคะไอ้ขาหมูเข้าไป นะจะไปเอา FC แม่ๆของชัยชัยเพราะชัยชัยออกมามี FC แม่ๆอยู่กับชัยชัย อีปอบ มาฟังกูนี่ นะครับ กูไม่เคยคิดที่จะไปเอา FC ใคร ใช่ไหมปะ การที่กูเข้าไปหาชัยชัยเนี่ย เพราะกูรู้มาว่าเขาร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็มีแม่แม่ FC คอมเมนต์เข้ามา อยากให้กูไปเยี่ยมพี่ชายบ้าง กูก็ขับรถมาถึงร้านแยกกวนบุญเอ้ย แยกกุดละคำก็นั่งกินข้าวกับพี่เดียวอยู่ ก็คุยพี่เดียวว่าเอาพี่เดียวป่ะเดี๋ยวไปเที่ยวหาชัยชัยกัน ไปเยี่ยมกันหน่อยเป็นยังไงบ้างไปดูกันหน่อย ก็ไปเยี่ยมแหบไปหาพี่ชัยชัยกับพี่เดียว นะไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดที่จะไปเอา FC หรือว่าไม่ได้คิดที่ว่าจะเอาไปเอาแม่แม่ FC เพื่อให้เขามาซื้อกระเป๋ากูอีป๊อบ วายมึงใจมึงเป็นอย่างนั้นไงใจมึงสกปรกไงอีส้นตีน นะครับนะ คืออีนี่แบบโอ้โห ตอแหลเก่งค่ะ ผัวก็เป็นบ้าอีนี่ก็เริ่มเป็นบ้าแล้วค่ะอีปอบ ฟังมึงมาฟังกูนี้ กูไม่ได้เข้าไปที่จะไปเอา FC หรอก FC เขาเนี่ยเขาออกมาทำข่าวข้างนอกแล้วพี่ชัยอ่ะชัยชัยอ่ะเขาออกมาทำข่าวข้างนอกแล้ว แต่บ้าเขาไม่ได้เข้ามาวุ่นวายแล้ว ก็เข้าไปคุยกัน ก็ตามคลิปก็ถามสารทุกข์สุขดิบกัน ก็ตามคลิปขอโทษขอโพยกันก็ตามนั้น จริงป่ะพี่ชัยเนี่ย52แล้ว ผมเนี่ย40แก่ๆมาผมมา12 ปีนะ ชัยชัยเนี่ย แกอายุเยอะนะ พี่ชัยเนี่ย เราเนี่ยนะ เราอยู่กับปัจจุบัน นะครับ พวกเราอยู่กับผมอยู่กับปัจจุบันครับ ผมไม่ได้อยู่กับอดีต นะ ผมไม่ได้อยู่กับอดีตผมอยู่กับปัจจุบัน ชัยชัยเขาจะมีปัญหาอะไรเขาจะอะไรก็ไม่เป็นสิทธิ์ของเขา จริงป่ะ แต่ชัยชัย เขาไม่ได้มีปัญหากับผมแต่ผมไปด่าเขา อันนี้ต้องบอกตามตรงจริงไหม FC ถ้า FC ติดตามผมเนี่ย เข้าใจไหมครับชัยชัยเขาไม่ได้มีปัญหากับผมเลยแต่ผมเสือกไปด่าเขา แล้ว วันนี้เราก็เป็นเด็กอ่ะเราก็รู้สึกว่าเอ้ย ไปเยี่ยมไปขอโทษขอโพยกันจะได้ไม่ต้องติดวงติดกรรมกัน จะได้ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างอะไรก็ เอาไว้มาแล้วก็มา ทักทายกัน อะไรกันก็ไม่ได้คิดว่า อย่างที่ยานคิดว่าเข้าไปเพื่อจะบา FC ชัยชัย คือมึงเป็นอะไรยานมึงเป็นอะไร นะครับคือ คนอย่างอีบาทอธิบายไปแม่งก็ไม่มีส้นตีนเลยหรอกใช่ปะเอาเป็นว่าผมอธิบาย FC ผมเข้าใจดีกว่า FC ผมมาเขาไม่ได้เลยนะคอมเมนต์น่ะดีมากเลยก็มีคอมเมนต์บางส่วนที่ไม่โอเคกับชัยชัย นั่นเป็นอดีต นะครับเป็นอดีต ใช่ปะเป็นอดีต มันคืออดีต นะครับ ผมอยู่กับปัจจุบันผมไม่อยู่กับอดีต เรื่องอดีตแต่ผมลืมไปหมดแล้ว นะครับนะ FC เรื่องอดีตแต่ผมลืมไปหมดแล้วต้องนำเรียน FC ว่า ผมเนี่ยกับพี่กับชัยชัยเนี่ย ไม่ได้มีอะไรกันนะ แต่เราไปด่าเขาอะ ใช่ปะ เราไปด่าเขาอะเราก็ต้องยอมรับสิ ในเมื่อเราไปด่าเขาแล้ววันเนี้ยเราก็รู้สึกเอ้ย มาเข้าไปหาดีว่าเข้าไปคุยกันเข้าไปอะไรกัน นะแล้วก็ผมก็รู้ข่าวมาว่าแกไม่ค่อยแข็งแรง เข้าใจไหมครับ นะครับแล้วก็ สาวมนก็ป่วย นะครับนอนป่วยอยู่ในห้อง ใช่ไหมครับเราไปในฐานะที่เราเคยอยู่ด้วยกัน เราผ่านอะไรกันมาด้วยกัน ใช่ไหม ถึงวันนี้เราแยกจากกันไป พี่ชายก็อยู่ที่นั่นผมก็กลับมาอยู่กรุงเทพ แต่เราเหลือไว้กับสิ่งดีๆที่เหลือไว้ให้กัน ผมไม่ได้คนแบบเจ้าคิดเจ้าแค้นเจ้าคิดเจ้ายาก เขาบอกแล้วผมมีทั้งพระเดชและพระคุณ นะครับ เรานึกถึงความที่เราอยู่ในการที่กกอก นะสาวมนทำลาบหอยให้กิน สาวมนทำมนุษย์ให้กิน พี่ชัยก็ดูพี่ชัยดีนะช่วงนั้นอะที่อยู่ด้วยกันแกดีนะ แกดีช่วงนั้นอะที่อยู่ด้วยกันนะผม คือ จะบอกยังไงอะ ผมอยากกินอะไรเมื่อก่อนพี่ชัยก็โอ้ยแบบดูแลอย่างดีเมื่อก่อนตอนอยู่กกอกครับช่วงนี้เข้าไปใหม่ๆ เรามองในสิ่งดีๆครับทุกท่านนะครับ FC เรามองในสิ่งดีๆ แล้วผมเชื่อวันนี้ปู่เนี่ย นะครับดึงลูกหลานให้มาเจอกันเนี่ย ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แกก็ไม่อยากให้ลูกหลานทะเลาะกันหรอกนะถ้าคุณคิดว่าคุณ ถ้าเราคิดว่าเราเป็นสายยานพญานาคเราเป็นลูกหลานนาคเนี่ย จำไว้นะครับใครที่บูชาพญานาคเนี่ยเขาไม่ให้เจ้าคิดเจ้าแค้นนะบอกให้ นะครับ ปู่พญานาคเขาให้เมตตาอย่างเดียว เอาเมตตาเข้าใส่ นะครับเราเมตตาใครเราจะได้ความเมตตาจากผู้ใหญ่จำเอาไว้นะครับ ผมเมตตาให้กับใคร ผมเมตตาให้กับใคร ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมเมตตากับคนนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าบุญกุศลเนี่ยผู้ใหญ่ฝ่ายเราเนี่ยเขาก็จะเมตตาเรา ในภพนี้ชาตินี้หรือชาติไหนมันเป็นบุญนะครับ การที่เราให้อภัยกันมันเป็นคือบุญ นะครับแต่คนอย่างอีบานนะครับ ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษหรอกครับ วันนึงก็หาจะไปเรียนอีส้นตีน ลูกเนี่ยโดนสรรพากรก็ไม่เคยพูดเลย นะครับสรรพากรไม่เคยพูดไม่เคยพูดค่ะเรื่องสรรพากร ไม่เคยพูดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ แล้ววันนี้ ผมก็คุยกับพี่ชัยหลายๆเรื่องนะ ที่เราไม่ได้ทำคลิปกันอ่ะ แกไม่ได้คิดอะไรแล้วนะบอกให้แกปล่อยวางแล้วแกอยู่ของแก สมถะของแกอยู่อย่างนั้นนะแกก็อยู่กับสาวมน นะครับทำคลิปข่าวอื่นได้เงินมา ก็กินพออยู่พอกิน ใช้ชีวิตพอเพียง นะครับ ผมคุยกับพี่ชัยเยอะนะเรื่องการใช้ชีวิตแล้วก็เรื่องการทำช่องหรือว่าเรื่องอะไรเราก็คุยกัน นะเราก็คุยกัน นะครับ เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยนะครับนะ อยู่อย่างเงี้ยเขาก็สบายใจ นะครับ คืออดีตอะนะครับมันคืออดีต แต่ปัจจุบันน่ะ เขาก็ไม่ไปวุ่นวายกับใครเขาอยู่ของเขาสองคนผัวเมียเขา เราไปเที่ยวหาเรารู้ว่าเขาป่วยเราก็ไปเยี่ยมเขาไปเยือนเขา ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนด้วยกันเพื่อนร่วมโลกกันแล้วก็เราเคยอยู่ด้วยกันมาใน เมื่อก่อนเมื่อ3 ปี 4 ปีเราอยู่ด้วยกันมาเราอะไรมา เราคิดมุมนี้สิ ผู้หลานมึงคิดมุมนี้สิ คนเรานะครับมันต้องมีทั้งพระเดชและพระคุณ ไม่ใช่โกรธแค้นเคืองโกรธแล้วก็ นะ ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้การที่ผมเข้าไปหาพี่ชัยอ่ะ นะครับคือ ทุกคน FC ทุกคนดีใจนะที่ผมเข้าไป มีมึงอยู่ตัวเดียวแหละอีบาน ที่ไม่ดีใจ <coughs> นะครับแล้วไปหาพี่ยูโร พี่ยูโรเนี่ยเขารู้นิสัยกูว่ากูอยู่มายังไง เข้าใจปะ นะครับ ฝากไว้ให้คิด นะอีปุ้ม ปุ้มปุ่มปุ้มปุ้มปุ่ม คนอย่างมึงอะ กูไม่เอะใจหรอก ขนาดพ่อมึงอะป่วยมึงยังไม่คิดจะกลับมาเยี่ยมเขาเลย มึงต้องใจดำเบอร์ไหนอะกูถามหน่อย จริงปะ มึงต้องใจดำขนาดไหนอะพ่อมึงป่วยมึงยังไม่กลับมาเยี่ยมพ่อมึงเลย จริงไหมครับ พี่ชายก็ไปเขาไปทำข่าวอื่นแล้วครับนะ เขาก็ไม่ได้มาวุ่นวายใน เรื่องนี้แล้วครับ จริงไหมครับ เขาก็อยู่ของเขาสองคนนั่นนะครับทุกท่าน สามคนเขาอยู่กันอย่างนั้นแหละ นะครับ โอเคพี่ครับก็ เราต้องรู้จักปล่อยวางและให้อภัยครับเราเป็นสายยามพญานาคเราเป็นสายบุญเนี่ย เราต้องรู้จักปล่อยวาง นะครับ โอเคนะครับ